ห้องดี
ใช่ แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ไม่เคยระเบิดดินดานมาตั้งแต่ปลูกพร้อมโรงงานนะครับ เราจะเห็น นะครับพื้นที่ที่ใช้ power harrow ตีแล้วนะครับเนี่ยก็จะมีความเรียบ นะครับซึ่ง เครื่องมือตัวอื่นไม่สามารถ เตรียมดินได้ละเอียดอย่างนี้นะครับ
อันนี้เขาตามแล้วคันมันไม่น้ำก็จะเอาก็จะเอายาง
นี่ก็คือการใช้ power harrow นะครับ ตี
ฝนตกมามัน
เราจะไม่ได้วิ่งเร็วนะครับจะลดขั้นตอนนะครับ
มันแรง
ก็คือลดขั้นตอนการเตรียมดินนะครับในพื้นที่ที่
ต้องอย่าง ต้องอย่างอยู่ไว้
ดินเป็นดานนะครับอันนี้ก็จะเห็นชัด การเป็นดานนะครับ
เดี๋ยวผมเออก่อนดิ
แล้วก็
ไป ไปเรื่อยๆพอมันเดี๋ยวนี้ดอก
มันไปเลี้ยวง่ายดอกมันจะ แปลงนี้มันก็จะเอาหมูนี่ให้แล้วคุ้มแล้ววะเนี่ย มันจะเฝ้าเฮ็ดให้มันได้
นี่ครับ
งาม
คือหลังจากที่ตีแล้ว นะครับ ดินมีความเป็นดานแบบ ซ้ำหินแหละพี่น้อง แข็งโป๊กนะครับ ถ้าเป็นโรตารี่แบบจอบสับ ทางนอนอันนี้ ยากนะครับยากมาก ที่จะเตรียมได้ละเอียดขนาดนี้นะครับ อันนี้คือหลังจากใช้ เครื่องมือ นะครับ ระเบิดดานก็จะเห็น อันนี้ก็เห็นชัดนะครับความเป็นดานนะครับข้างล่างนะ นี่เห็นไหมครับ แข็งโป๊ก นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้อ้อยไม่สามารถทนแรงได้เด้อครับนี่ เวลาเราปลูกนะครับ ขาดน้ำนะครับก็ ความชื้นจากใต้ดินนะครับไม่สามารถ ระเหย ผ่านนะครับ ระเหยผ่านขึ้นมา ให้พืชได้นำไปใช้ได้นะครับ นี่ครับพี่น้องสังเกตนะครับ ก็คือแต่ก่อนก็คือเป็นการใช้ไถ นะครับไถบุกเบิก ธรรมดา นะครับ ก้อนด่าน นะครับในการใช้เครื่องมือ ริปเปอร์เนาะ ถ้าธรรมดามันก็จะไม่ยกขึ้นมานะครับ นี่ นี่ครับ before after นะครับนี่ สองฝั่งเห็นชัด นะครับ แต่เราจะไม่วิ่งเร็วนะครับเพื่อให้ ตัว โรตารี่แนวดิ่งนี่ มันสามารถย่อย นะครับ ย่อย ดินดาน ให้มันเล็ก นะครับ เพื่อไม่เป็นอุปสรรคต่อเครื่องปลูก นะครับ ถ้าบอสันปุ๊บขึ้นนี่ คันดานถ้าดานรุ่นนี้นะครับ เครื่องปลูกปลูกมาก็คือไม่กลบนะครับบกกบเนาะ ก็จะทำให้เครื่องมือได้รับการเสียหายได้นะครับนี่ นะครับอันนี้คือเป็น หลังจากที่ใช้ริปเปอร์นะครับระเบิด ก็จะมีดานขึ้นมา เห็นไหมครับ พอเป็นดานแล้วรากพืชเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเจาะผ่านไปได้เนาะเจาะผ่านบ่ได้กระดูดน้ำบ่ได้นะครับ เพราะโดยหลักรากอ้อยก็จะมีอยู่สามระบบเนาะ ก็คือรากแบบนี้นะครับที่เห็นนะคือเป็นรากแนวดิ่งนี่คือเจาะเข้าไปหาความชื้นเพื่อเพื่อมาเลี้ยง ลำต้นนะครับก็จะเป็นอีกราก รากยึดไม่ให้ต้นล้มนะครับก็จะ ออกไปประมาณสี่สิบห้าองศา นะครับนี่ก็ยึดไม่ให้รากล้มนะครับ นี่ไม่ให้ อันนี้คือราก รากนี้คือรากหาน้ำนะครับอันนี้คือราก ยึดลำต้นนะครับ ขนานไปกับต้นอ้อยนะครับก็จะเป็นรากฝอย ซึ่งไปหาอาหาร นะครับ เพื่อให้เหมาะกับความชื้นนะครับแล้วอุณหภูมิที่เหมาะ ในการเจริญเติบโตก็คือไม่เกินสี่สิบองศา นะครับเกินนั่นไปปุ๊บนี่ พืชก็ หรือเกือบใกล้ๆนะพืชก็จะมีการ หยุด หยุดกระบวนการเพื่อ รักษาความรักษาสมดุลเนาะ นะครับ อันนี้เป็นกรณีที่ปลูกโดยไม่ไม่ได้ใช้แฮโร่ นะครับนี่